วัดต่อแพตั้งอยู่ที่บ้านต่อแพหมู่ที่ 1 ตำบลแม่เงา อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีความเป็นมาเก่าแก่ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ตั้งอยู่ทางฝั่งขวาของลำน้ำยวม มีผ้าม่านประดับทับทิมจากประเทศพม่า อายุมากกว่า 150 ปี มีศาลาการประเรียน ซึ่งเป็นอาคารสถาปัตยกรรมพม่าผสมไทยใหญ่ที่สวยงามที่สุดในอำเภอขุนยวม อีกทั้งยังมีวิหารและเจดีย์ที่สร้างขึ้นราวปีพุทธศักราช 2463 วัดต่อแพได้ขึ้นทะเบียนตั้งวัดเมื่อพุทธศักราช 2461 และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพุทธศักราช 2525 วัดต่อแพนอกจากจะเป็นศูนย์รวมใจของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม เป็นศูนย์รวมของการสืบสานประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น เช่น ประเพณีปอยส่างลอง ประเพณีปอยจาตี และประเพณีปอยเหลิน 12 วัดต่อแพ ปัจจุบันมีพระครูอนุกูลกัลยาณพจน์ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัด ท่านเป็นผู้มีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นแบบอย่างที่ดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดทุกประเภท ท่านจึงได้มีการเทศนาธรรมสร้างความเข้าใจ และให้วัดเป็นสถานที่ปลอดบุหรี่ 100% ท่านเป็นผู้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยนำความรู้ที่ได้จากการไปอบรมเป็นพระคิลานุปัฏฐาก มาดูแลพระสงฆ์ในวัดและชาวบ้านที่มาปฏิบัติธรรม โดยการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านสุขภาพ ให้พระสงฆ์สามเณรและศรัทธาสาธุชนได้มีสุขภาพที่ดี ส่งเสริมให้มีกิจกรรมทางกายด้วยการพัฒนาพื้นที่วัด การตรวจสุขภาพประจำปี การรับประทานอาหารอย่างพอเหมาะ การพักผ่อนด้วยการทำสมาธิ และเจริญสติอย่างมีวินัย
วัดต่อแพคือวัดส่งเสริม สุขภาพชุมชน พระสงฆ์ก็เป็นต้นแบบในการนำชุมชนรักษาสุขภาพอนามัย ในการรักษาสุขภาพอนามัยก็ต้องรักษาสุขภาพของพระสงฆ์รวมทั้งตัวเราก่อนให้มีความแข็งแรงคือปราศจากโรคติดต่อปราศจากโรคเรื้อรังต่างๆ ก็มีการ ตรวจประจำปี แล้วก็การควบคุมอาหารตามพุทธบัญญัติเราพิจารณาในการฉันอาหารในการ ทำกิจวัตรประจำวัน และก็นำหลักคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและหลักในการดำเนินชีวิต เช่น 5 อ อาหาร อากาศ ออกกำลังกาย วัดของเราเป็นวัดที่เป็นแบบอย่างที่ดีแล้ว ก็แนะนำชุมชนให้รู้จักการ ออกกำลังกายให้รู้จักการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็เพื่อจะป้องกันโรค และก็เมื่อมีโรคหรือเมื่อมีนี่ก็รักษา เมื่อมีการรักษาเสร็จก็มีการฟื้นฟูเพื่อที่จะให้โรคที่เกิดขึ้นน่ะหายไป ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ เป็นการช่วยเหลือชุมชนด้วย และก็รักษาตัวเราเองด้วย
พระครูอนุกุลกัลยาณพจน์เป็นผู้ยึดมั่นในหลักการทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยอาศัยความร่วมมือเป็นทีม ระหว่างพระ ญาติโยม และบุคลากรสาธารณสุข ในรูปแบบของบวร บ้านวัดโรงเรียน และส่วนราชการ อีกทั้งได้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในเพศบรรพชิต ดำรงตนให้เป็นที่เคารพเลื่อมใสของคณะสงฆ์และญาติโยม โดยอาศัยหลักแห่งธรรมะเป็นเครื่องนำทาง และการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์ ได้แก่ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคณะสงฆ์ภายในวัดและชุมชน สนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ส่งเสริมในการร่วมกิจกรรมพัฒนาในทุกกิจกรรม จนเกิดผลสัมฤทธิ์ คณะสงฆ์พระภิกษุสามเณรศรัทธาญาติโยมให้การยอมรับ ได้รับการสนับสนุนจากพระภิกษุสามเณรภายในวัด และกลุ่มองค์กรต่างๆ รับฟังความคิดเห็นของผู้ร่วมงาน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากการจัดกิจกรรม
บ้านต่อแพเป็นชุมชนคุณธรรมน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ โดยมีวัดต่อแพเป็นศูนย์กลางมีท่านเจ้าวาดวัดต่อแพ ที่คอยอบรมให้ความรู้กับพี่น้องชาวบ้าน ในชุมชนจนทำให้คนในชุมชน มีคุณธรรมมีศีลธรรม มีการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน ทำให้ ไม่มีการกระทำผิดกฎหมายไม่มีปัญหาอาชญากรรมเกิดขึ้นในชุมชนวัดเป็นสถานที่สำคัญเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่าง ให้กับชุมชนจนทำให้บ้านต่อแพ อยู่กันร่วมกันอย่างมีความสุขเป็นหมู่บ้านแห่งความสุขครับ
พระเข้มแข็งนะคะ จะเป็นพระที่มีสุขภาพทางด้านร่างกายและจิตใจที่ดี เป็นแบบอย่างให้กับพระสงฆ์ภายในวัดได้ รวมไปถึงการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการไปอบรมเป็นพระคินานุปถาก ซึ่งจะสามารถนำความรู้นั้นมาช่วยพระสงฆ์ภายในวัดหรือญาติโยมที่เข้ามาจำวัดได้นะคะ ให้ประชาชนเป็นที่พึ่งทางด้านจิตใจและด้านสุขภาพได้ด้วยค่ะ
จึงถือได้ว่าวัดต่อแพนั้นเป็นวัดที่มั่นคง เพราะมีพระอยู่ดี อยู่ได้ อยู่เป็น อยู่ด้วยพระธรรมวินัย และได้รับการดูแลจากชุมชน เป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นที่พึ่งทางธรรม เมื่อพระภิกษุสงฆ์สุขภาพดีทั้งกายและใจ การเรียนธรรม การสอนธรรม และการปฏิบัติธรรม จึงดำเนินไปอย่างราบรื่น หมู่คณะสงฆ์อาสาสมัครศรัทธาประชาชนและญาติโยม ต่างร่วมกันขับเคลื่อนงานวัดส่งเสริมสุขภาพ ส่งผลให้วัดต่อแพ เป็นศูนย์กลางแห่งสุขภาวะ ทั้งกายใจและสังคมอย่างแท้จริง อันจะนำไปสู่ความเจริญของศาสนาและชุมชนอย่างยั่งยืน
ในส่วนของการประเมินนะครับ ก็มีส่วนที่จะต้องไปพัฒนาต่อยอดในส่วนของ ส้วมแฮชทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องนี้นะครับคณะกรรมการก็มีการประชุม เพื่อจะทำแผนรองรับในการที่จะพัฒนาต่อยอดให้วัดเราเป็นวัดส่งเสริมสุขภาพนะครับ ก็คือปราศจากโรคปราศจากในสิ่งที่เป็นภัยคุกคามด้านสุขภาพนะครับ วัดของเราเป็นวัดท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เป็นวัดท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เป็นวัดท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราพยายามที่จะปรับตรงนี้นะครับให้สมกับเป็นวัดส่งเสริมสุขภาพ พระสงฆ์ก็จะต้องเป็นพระที่เข้มแข็ง เป็นพระที่แข็งแรงด้านของสี่มิตินะครับ ด้านทางกายไม่เจ็บป่วยนะครับ ทางจิตใจ แล้วก็ทางสิ่งแวดล้อมในด้านสังคมในเรื่องของจิตวิญญาณนะครับ ซึ่งผมในฐานะคณะกรรมการวัดนะฮะดูแลในเรื่องของประเพณีและวัฒนธรรม พยายามจะเอาประเพณีและวัฒนธรรมมาเชื่อมโยงเกี่ยวกับในเรื่องของการขับเคลื่อนด้วยพลังบวรก็ดี ในเรื่องของการขับเคลื่อนด้วยระบบสุขภาพทั้งหมดก็ดี ให้วัดเราเป็นที่ยึดเหนี่ยวเป็นตัวอย่างเป็นหนึ่งเดียวนะฮะกับคนในชุมชนและนอกชุมชนของเรานะครับ ที่เข้ามาท่องเที่ยวที่เข้ามาเห็นแบบอย่างและนำไปปฏิบัติในทางที่ถูกต้องนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ